ก็ต้องบำรุงเยอะนะเออนี่มันของ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสันสลีครับ โครงการอารยเกษตร หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ภารกิจของผมวันนี้ครับก็จะมาหว่านผักบุ้งนะ แล้วก็ตอนนี้ครับเรามีเจ้าหน้าที่ทางเกษตรอำเภอแม่ใจมาให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมพิเศษที่วัดสันสลีครับ จะเป็นโครงการดีๆอย่างนั้นที่จะมาบอกพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในโครงการอารยเกษตรก็เดี๋ยวมาติดตามฟังจากหัวหน้าเกษตรแม่ใจกันครับสวัสดีครับ นี่ครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้ สมาชิกได้ติดตามด้วยครับผม
ครับ ชื่อนายณัฐพรเพชรเสถียรนะครับตำแหน่งก็เกษตรอำเภอแม่ใจนะครับ ก็มีความยินดีที่ได้มาช่วยนะครับ เกษตรกรในพื้นที่นะครับ ในโครงการ อารยะเกษตรนะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมี ได้ทำพิธีนะครับมามอบ เมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานนะครับ จากสมเด็จพระเทพนะครับ ในของในศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ ในเพื่อที่จะสนับสนุนเกษตรกรนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการใน อารยะเกษตรนะครับของ บ้านเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็จะมีให้นอกจากเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะมีต้นพันธุ์ไม้ผลนะครับ จากศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริมาให้นะครับ ก็คือให้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ อาจจะมีสายพันธุ์มะม่วงครับ หลากหลายสายพันธุ์ให้เกษตรกรมาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ ฝึกสอนติดตาเสียบยอดนะครับ เพื่อให้จากมีหนึ่งต้นอาจจะมีหลากหลายสายพันธุ์ในทุกกิ่งนะครับ จะได้มีความทั้งได้ความสวยงามแล้วก็ความแปลกใหม่ แล้วก็ได้บริโภคทุกพันธุ์นะครับ แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีโครงการ ฝึกอบรมนะครับ ต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะให้พัฒนานะครับให้อารยะเกษตรนะครับของเราในพื้นที่นะครับ แล้วก็จะให้อาจจะมีงบประมาณบางส่วนนะครับ ของทางกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาสนับสนุนในแปลงเรียนรู้ของเกษตรกรต่างๆครับ ขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณหัวหน้าครับผมแล้ววันนี้มีทีมงานมากันหลายคนนะครับเนาะ นี่
มาติดตามแปลงค่ะ
ติดตามแปลง <laughs> นี่ครับพอดีมาป้าผมพอดีนะฮะก็ถือว่าโชคดีได้ข้อมูลตัวและเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมเข้าร่วมประชุมด้วย
ครับ ครับ
อ๋อ
9 โมงครับ
9 โมงครับผมก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่าวันพุธนี้กิจกรรมดีๆของเกษตรอำเภอแม่ใจที่เปิ้นสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะมีอย่างพ้องนอกเหนือจาก เมล็ดพันธุ์ผักแล้วนะครับเนาะเป็นพระราชทานตัวนะฮะแล้วก็มีกาพันธุ์ผลไม้ตัว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการอบรมแห่งหลายอย่างเพราะว่าโครงการนี้สำคัญต่อพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจมากครับพื้นที่กว้างขนาดนี้แล้วก็หนองเล็งทรายของเรามีน้ำใกล้นี้ ถ้าบ่สามารถทำเป็นการเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารได้นี่คือ ต้องคิดนักเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณเกษตรอำเภอแม่ใจที่สนับสนุนนะครับผม
ครับจากกองดินเนาะที่ขุดลอกมานะครับจากหนองเล็งทรายมาถ้าเราปล่อยไว้
ครับผม ครับ
รกร้างนะครับเนาะมันก็เป็น หญ้าเป็นพญาราบขึ้นนะครับเนาะถ้าเรามาทำกิจกรรมตัวนี้นะครับในกองดินบนกองดินเหล่านี้นะครับหนึ่งก็เกษตรกรนะครับชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอแม่ใจเราก็ได้รับประโยชน์นะครับต่อเนื่องทั้งในความอะไรสบาย เรียกว่าทางด้านความทางด้านจิตใจเนาะความสวยงามทางด้านจิตใจด้วยแล้วก็ได้หนึ่งก็มีความ
ครับ
ได้บริโภคด้วยแล้วก็อนาคตอาจจะต่อยอดไปทางด้านการท่องเที่ยวต่อไปครับ
โอเคครับผมขอบคุณหัวหน้ามากครับผม
ครับครับ
นี่ฮะแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อครับนี่
เดี๋ยวเข้าสำนักงานแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยววันพุธว่ากันครับผม
ครับ เดี๋ยวฮูลาโมงละเดี๋ยวไปแรงมาแวะมา
<laughs> ได้เลยครับนี่ครับ
ต้องแปลงซุ่มก่อน แปลงห้างก่อนเนาะ
<laughs> แปลงห้างให้สักห้างนะครับเนอะ <laughs> เอาไว้ลบแดดลบฝน
ครับ
ขอบคุณครับครับนี่ เจอกันเจอกันบ่อยอยู่นะฮะ ขอบคุณครับ นี่ครับก็เป็น
ต้นหาง
แม่นครับ
ต้นแรกเนาะ
ครับ
แบบนี้
<laughs> เกษตรเปิ้นมาหันแล้วเปิ้นโอ้โห นัก นักอยู่อะละนะ <laughs> เจออากาศฝนบ่ตกนี่นะครับ
ครับ
โอเคครับผม
แต่หน้าผมตลอด
ครับเจอกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับ
ตังไปโพสต์เหรอ
บ่พดครับ ต้องกลับทางเดิมครับ
ครับ อ๋อ อาจจะลองทำไว้ป้ายบอกทางนะตรงนั้นนะ
<laughs> โอเคครับผมก็นี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นการติดตาม เป็นปีเลี้ยงให้กับ หมู่เฮาเป็นระยะระยะครับ ซึ่งตอนนี้นี่แดดฮ้อนอากาศฮ้อนมากนะฮะฝนมาตก 2-3 วันนะฮะ น่าจะ4 วันนะประมาณนั้น ก็แปลงผักเขาก็ถ้าบ่ได้น้ำนี่ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เดี๋ยววันพุธเขาก็มา รับ เมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานของกลุ่ม ผักสวนครัวนะฮะรอบบ่อที่3นะฮะ นี่ครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นแปลงใหม่ ในบล็อกที่13ครับนี่ พี่น้องบนบอกว่า สามารถเนี่ยได้เลยครับบางคนเปิ่นกับ มีกำลังบ่มีเวลาผมก็เลยอาสาครับ รับต่อเลยเพราะว่าติดกับแปลงผมพอดีครับแปลงผมแปลงที่12 ปลูกหว่านเม็ดผักบุ้งไปแล้วครับหว่านไว้ต่อว่าวันนี้ผมกะว่าจะมาหดน้ำผัก หดน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องหดให้ชุ่มๆหน่อยนะครับ แล้วก็แปลงตี10นี่ก็เหมือนกันครับ สละซิดเหมือนกันครับผมก็เลยขึ้นแปลงใหม่ตอนนี้ผมเริ่มขี้โลภละ ตัดได้ว่างนะฮะล็อกไหนว่างบ่มีคนเนี้ยผมฮับเนี้ยหมดนะฮะตอนนี้ผมได้ล็อกตี10นะฮะ12 13ครับ ผมบอกฮู้แล้วครับ ผมจะหว่านผักบุ้งไว้ก่อนคือมันเขียวตันวันที่28นี่ก่อนนะฮะส่วนเรื่องขายได้ว่ากันที่หลังครับตอนนี้ผมอยากจะขึ้นแปลงให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ แปลงหนึ่งครับได้มาต่อวานี่ฮะ แปลงที่18ครับ นี่ฮะกำลังขึ้นขอบไว้เหมือนกัน โอเคครับผมก็ ถือว่าเป็นการอัปเดตโครงการอารยเกษตรครับมีอย่างดีๆเกิดขึ้นที่อำเภอแม่ใจของเขาอย่างแน่นอนในอนาคตผมเชื่อว่าพื้นที่แห่งนี้จะต้องเป็น แหล่งที่เป็นคลัง ความมั่นคงทางอาหารของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็แหล่งสร้างรายได้ในเรื่องของการเกษตรนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ ต้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ หลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาแอวอย่างแน่นอนครับ ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจกันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ